วันแรกที่มีการวิ่งสวนสนาม ในการสวนสนามขึ้นในวันดังกล่าว และเพลงที่ทำการบรรเลงในระหว่างการวิ่งสวนสนามของขบวนทั้งสอง เพลง Tiger Parade บรรเลงโดยวงดุริยางค์นักเรียนนายร้อยตำรวจครับ
The running parade is regarded as historical parade as it is the first time marching on the Police Day.
ลำดับถัดไปเป็นขบวนรถจักรยานยนต์เกียรติยศขบวนที่ 1 จากกองบัญชาการตำรวจนครบาล
Next parade troop is the motorcycle parade from the Metropolitan Police Bureau. The troop is used for royal motorcade.
ผู้บังคับหน่วยพันตำรวจโทสุธีชื่นจิต ขบวนเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ BMW ขนาดเครื่องยนต์ 1,100 ซีซีจำนวน 10 คัน ใช้ในภารกิจนำขบวนเสด็จของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ ลำดับถัดไปขบวนจักรยานยนต์เกียรติยศขบวนที่ 2 จากกองบัญชาการตำรวจสันติบาล
Next parade troop is the motorcycle parade from the Special Branch Bureau. The troop is also used for royal motorcade.
ขบวนรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮาร์เลย์เดวิสันขนาดเครื่องยนต์ 1,700 ซีซีจำนวน 10 คัน ใช้ในภารกิจนำขบวนเกียรติยศของพระราชอาคันตุกะในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ